ประชาชน วันนี้เบอร์สาม เบอร์สาม พี่น้องอีกทีสิบสี่พฤษภา เข้าคูหากาเบอร์สามครับ เบอร์สามสจ
แข็งแรงนะคะค้าขายร่ำรวยนะครับ
เบอร์สามเบอร์สาม เบอร์สามที่มีนามว่าสจนพดลและดาเยียมหรือว่าอดีตสจตุ้ย เจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์มหนุ่มน้อยหน้าเขาดีเขาตกเขาหมดเขารวยรวยหมด กับพี่น้อง นพดลและดาเยี่ยมนั้นมีความตั้งอกตั้งใจท่านนี้ต่างๆและอีกท่านหนึ่ง ที่มีความตั้งอกตั้งใจ
แม่ยุ้ยเหรอเนี่ย
ที่มีการดูแลพี่น้องประชาชนมาเป็นอย่างดี
ไม่ยังแข็งแรงเลยนะเนี่ย
ในอดีตที่ผ่านมา ก็เป็นรู้ความสามารถระดับปริญญาโท ที่มีความตั้งอกตั้งใจมาทำงานออกยาคูครับ ยาคูก็เบอร์สามครับ
สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรงนะ
ยาคูเข็นมาแต่ละวันที่สามร้อยโล ก็เบอร์สามนะ ครับบอกให้ท่านรู้จัก จำให้มันจำให้ดีครับบอกอีกทีก็เบอร์สามครับ
ครับ
ใช่ ก็เมื่อก่อนเนี้ยเข้ากันไปบ่อย
ครับ
ตอนหลังโควิดแล้วก็เลยห่างกันออกมา
บ้านเมือง นะครับจึงเข้ามา ร่วมด้วยช่วยกัน ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในนามสส ของดีหมดครับ มาที่นี่ของดีหมดของดีทั้งหมด ดอกกุหลาบงามกุหลาบงามก็ยังมีหนามเป็นเรื่องธรรมดา
ขาดหนูเลย
ที่อย่าลืมตังทอนครับนะ รับรองครับอย่าลืมเข้าดูหาสิบสี่พฤษภากาเบอร์สาม กากหมูก็ดี คนขายก็น่ารักทุกที่ครับลาดหมูแก้ว ก็เกิดจากปิ่นฟ้าฟาร์มหรือว่าเกิดจากนพดลและดาแย้มผู้นี้แหละครับเป็นผู้ที่ผลักดันส่งเสริมการเกษตรวิถีใหม่ส่งเสริมการเกษตรที่รูปงามนะเพราะ นี่แหละครับเจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์มไอ้เจ็ดสิบขวบเดี๋ยวเขาจะปรับให้สี่พันแล้วนะแต่ต้องการตู้นะการตู้อ่าตู้จะไปปรับให้เป็นสี่พัน
จ้า จ้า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 
สี่พันอยู่คนเดียวก็โอเคนะ
จ้า
โอ้โห
โอ้สจจะเป็นสสดูแลพี่น้อง หน้าที่ไม่มีบกพร่อง เลือกพรรคที่ท่านชอบ ทุกพื้นที่สานต่อบัตรประชารัฐเพิ่มเงินเพิ่มสวัสดิการผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็น
ดี เป็นที่
ครับสวัสดีครับผมนพดล รัตดาแย้มนะครับหรือสจตุ้ยนะครับผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองอำเภอเมืองนะครับก็วันนี้นะครับก็ได้มาเดินนะครับในเขตพื้นที่อำเภอเมืองหรือเทศบาลเมืองนะครับหรือตัวตลาดปทุมนะครับก็ได้รับการตอบรับจากคนในพื้นที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับก็มีรู้สึกว่า สนุกสนานในเรื่องของ การเดินนะครับคนทีมเดินก็สนุกสนานแม้กระทั่ง ชาวบ้านก็ตอบรับอย่างเป็นกันเองมากๆนะครับผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจนะครับที่ ประชาชนให้การตอบรับนะครับเบอร์สามหรือว่า ทีมของพลังประชารัฐของเรานะครับเราไม่คิดว่าเราเราลงจังหวัดปทุมนะครับในในพรรคพลังประชารัฐเราและจะได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้นะครับเรารู้สึกดีดีใจนะครับทีมงานมีวันนี้นะนำพี่นเรศมาด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานหาเสียงทุกท่านมาร่วมกันเดินนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับที่ให้การตอบรับ การเดินในครั้งนี้และก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เป็นวันเลือกตั้งนะครับเราอยากจะเป็นตัวแทนของท่านเข้าไปเป็นตัวแทนในการเสนอปัญหานะครับในการแก้ปัญหาต่างๆของชาวจังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะที่ฝากมานะครับก็คือในส่วนของไฟฟ้านะครับหรือว่าความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของถนนหนทางต่างๆก็จำเป็นจะต้องแก้ไขเร่งด่วนนะครับเราก็จะไปเสนอปัญหานี้กับให้สภาได้รับทราบให้กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในจังหวัดปทุมรับทราบเพื่อจะแก้ปัญหาไปร่วมกันนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประชาชนในเขตเลือกตั้งของสจตุ้ยหรือว่าอดีตสจตุ้ยนพดล รัตยาแย้ม เป็นคนรุ่นใหม่ที่ตั้งอกตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนคนปทุมธานีเป็นคนรุ่นใหม่ที่สานฝันจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งตอนนี้นะครับสร้างอาณาจักรปิ่นฟ้าฟาร์มนั่นแสดงให้เห็นว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ตั้งใจที่จะพัฒนาเมืองปทุมธานีฉะนั้น สิบสี่ พฤษภาขอให้พี่น้องเข้าคูหากาเบอร์สามกาเบอร์สามกาเบอร์สามพี่น้องจะได้หนุ่มรูปงามนำเพราะที่ชื่อว่านพดล รัตดาแย้มเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ